สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะเรียนคณิตศาสตร์ การหาพื้นที่ของรูปอื่นๆ โดยการประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า รหัส คหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครูผู้สอนสุนันทา จิตตวิไล การหาพื้นที่ของรูปอื่นๆ โดยการประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถหาพื้นที่ของรูปอื่นๆที่ประกอบจากรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน รูปหลายเหลี่ยม นักเรียนจะเห็นได้ว่าถ้ารูปนี้จะมีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมด สี่รูปนะคะ จะมีด้านฐานยาว สองจุดห้า ส่วนสูง สอง เซนติเมตรนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมเดิมถูกไหมคะ มีสี่รูป พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เท่ากับความสูงคูณความยาวของฐาน นักเรียนจะเห็นได้ว่าฐานยาว สองจุดห้า สูง สอง เซนติเมตร ฉะนั้นจะเท่ากับ สอง คูณ สองจุดห้า เท่ากับ ห้า ตารางเซนติเมตร รูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปจะมีพื้นที่ ห้า ตารางเซนติเมตร แต่ถ้ามันมีสี่รูปใช่ไหมคะ มีในรูปนี้มีพื้นที่ทั้งหมดเท่าใด เพราะเหตุใด จะต่อเนื่องจากรูปที่หาพื้นที่ว่าหนึ่งรูปจะมีพื้นที่ ห้า ตารางเซนติเมตร แต่ถ้ามีสี่รูปก็ สี่คูณห้า เท่ากับ ยี่สิบ ตารางเซนติเมตร เพราะมีจำนวนสี่รูป แต่ละรูปมีพื้นที่ ห้า ตารางเซนติเมตร ไว้กิจกรรม ห้าจุดสอง หาพื้นที่ของส่วนที่ระบายสี ในข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้าเด็กๆดูแล้ว มันจะมีรูปสี่เหลี่ยมที่ระบายสี เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานสองรูปนะคะ รูปหนึ่งจะมีพื้นที่นะคะ ฐานเนี่ยจะยาว สี่ สูง สาม สี่คูณสามก็เป็นสิบสองตารางเซนติเมตร อีกรูปหนึ่งก็สิบสองตารางเซนติเมตร ฉะนั้นพื้นที่ส่วนที่ระบายสี ยี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตร ข้อที่สองนะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมรูปใหญ่คือ A B C D เป็นสี่เหลี่ยมรูปใหญ่ แต่เราจะหาพื้นที่ที่ระบายสี จะเป็นรูปสามเหลี่ยม แต่ถ้าเราเอาสามเหลี่ยมมาต่อกัน จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยม ถูกไหมคะ ถ้าเราหาจะเห็นได้ว่าฐานจะยาว เจ็ด สูงจะเป็น สี่ นะคะ ถ้าใช้ความรู้เกี่ยวกับหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะคะ ถ้าเราใช้ฐานฐานเจ็ดสูงสี่นะคะ ก็จะได้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปมีพื้นที่เท่ากับ สิบสี่ ตารางเซนติเมตร ฉะนั้นพื้นที่ส่วนที่ระบายสีเท่ากับ ยี่สิบแปด ตารางเซนติเมตร นักเรียนดูนะคะ ข้อที่หนึ่งส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่ ยี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตร คิดได้จากพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับกว้างคูณยาว เด็กๆจะเห็นได้ว่านำรูปด้าน ด้านจอนะคะ ด้านจอกับชอมาทับด้านนี้เนี่ยมาทับด้านเกี่ยวกับขอกับชอ แล้วก็ด้านจอกับชอมาทับกับด้านชอกับคอ ก็กลายเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า จะเห็นได้ว่ากว้าง สี่ ยาว หก เท่ากับ สี่คูณหก เท่ากับ ยี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตร อันนี้เขาจะเห็นจะเห็นได้ว่า ได้นำรูป สี่เหลี่ยม นะคะ จากสามเหลี่ยมมาต่อกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเห็นได้ชัดเจนว่า ส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่ ยี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตร คิดได้จากนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมก ข ช จ พอนำมาต่อกัน ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีด้านกว้างนะคะเห็นไหมคะด้านกว้างสามเซน แล้วก็ ด้าน ยาวสี่บวกสี่ก็จะเป็นแปด อันนั้นพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับกว้างคูณยาว กว้างสามคูณกับแปด แปด สาม ยี่สิบสี่ตารางเซนติเมตร นะคะ ส่วนรูปนี้ ก็จะอธิบายจากรูป ที่ผ่านมาเหมือนกันว่าส่วนที่ระบายสี พื้นที่ ยี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตรคิดได้จาก พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับกว้าง คูณยาวนะคะ จะเห็นได้ว่ากว้างเท่าไหร่คะ กว้างสาม ยาวสี่ใช่ไหมคะ สาม สี่ สิบสองเท่ากับสิบสองตารางเซนติเมตร แต่ มันจะมีด้วยกันสองรูปจะมีด้วยกันสองรูปดังนั้นพื้นที่ส่วนที่ระบายสีก็เท่ากับสิบสองบวกสิบสองเท่ากับ ยี่สิบสี่ตารางเซนติเมตร ข้อสองส่วนที่ระบายสี มีพื้นที่ยี่สิบแปดตารางเซนติเมตรคิดได้จาก นักเรียนจะเห็นได้ว่าถ้าเรานำรูปสามเหลี่ยม E A B ทับรูปสามเหลี่ยม D C F ก็จะได้พื้นที่ จะได้เป็นรูป สี่เหลี่ยม นะคะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับกว้างคูณยาว กว้าง สี่เซน ยาวเจ็ดเซนก็เท่ากับสี่คูณเจ็ดเท่ากับยี่สิบแปดตารางเซนติเมตร สรุป บทเรียนนะคะ การหาพื้นที่ของรูปอื่นๆ โดยการประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน การหาพื้นที่ของรูป อื่นๆ ที่ประกอบจาก รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน อาจใช้ความรู้เกี่ยวกับ การหาพื้นที่ ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เวลานักเรียน จะ หา พื้นที่ที่เป็นรูปหลายเหลี่ยม นักเรียนก็ต้อง ค่อยๆพิจารณา รูปสี่เหลี่ยมนั้น ให้นักเรียนทำแบบฝึก เจ็ดจุดเก้า หน้า แปดสิบห้าถึงแปดสิบเจ็ด ข้อ หนึ่งถึงหก ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มสอง นะคะ เด็กๆก็ ค่อยๆพิจารณาแล้วก็ค่อยๆคิดนะคะ แล้ว ถ้าทำไม่ได้อย่างไร ก็ ให้ถามมิตรได้นะคะ หรือถ้า ไม่ได้จริงๆ เด็กๆก็ ถามคนที่ช่วยเด็กๆอธิบายได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ ในคาบต่อไป สวัสดีค่ะ